ครับจังหวะนี้โอ้โหแตะได้ด้วยฮาแลนด์แตะ หลุด หนึ่งศูนย์แตะได้ด้วยโอ้โหโอ้โหจังหวะนี้หลุดเลยขอ อือหือสามศูนย์เลยว่าจูด อ่าก็ขอสวัสดีพี่น้องชาว eFootball ทุกท่านเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ เหมือนเดิมครับกลับมาพบกันแล้วกดแรงมาเหมือนเดิมครับ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลานะครับช่วงนี้ก็โหมงานหนักนิดนึงฮะ ก็ขอจัดตัวนิดนึงครับตามสเต็ปครับตัวไหนฟิตลงก่อนนะครับตัวนี้ก็คือสเต็ปหลักของผมเลยนะ อืม เอ็มบัปเป้ไม่ดีกว่านะฮะตัวนี้ไว้ เก็บครึ่งหลังนะครับอ่าเราต้องใช้ตัวเร็วๆโจมตีครึ่งหลังนะตามสไตล์นะครับ ก็ขอเช็คคู่แข่งแป๊บนึงครับ อือหือ เป็นกลางห้าตัวเลยนะ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นอ่า ไอ ดี รองมั้ง เพราะว่าช่วงนี้ก็ตัวแจกค่อนข้างเยอะนะครับคนเล่น ไอ ดี รองค่อนข้างเยอะ หลักๆก็มีฝีมือกันทั้งนั้นครับ เวลาเจอในแรงนี่ก็โอ้โหรับมือเขายากมาก ไปเจอกันในเกมครับ แล้วก็ได้เปรียบตัวผู้เล่นนิดหน่อยนะ ก็ต้องวัดกันที่ฝีมือเขาแล้วแหละบางทีเขาอาจจะฝีมือดีนะครับเพราะว่าคนส่วนมากจะเล่น ไอ ดี รองเยอะ อ่าฮะเริ่มเกมครับยูไนเต็ดนะครับพบกับบุรีรัมย์ อ่าขอลองวัดฝีมือหน่อยครับลูกสูตรต้องมาครับจังหวะนี้โอ้โหแตะได้ด้วยฮาแลนด์แตะ หลุด หนึ่งศูนย์เอ้ย โอ้โหมาเลยว่าเกมนี้ โอ้โหลูกสูตรเราใช้ได้ฮะ อ่าตัดมา ซาก้า ลงแล้วเนมา เนมาได้แตะ เนมาได้แตะโยกหลอกได้ด้วยแล้วสับเลยอื้อหือจังหวะนี้เบาไป อืมเราจะโดนสวน ซาร่า โอ้โหขนาดนี้ก็โอ้โหเซฟปาฏิหาริย์ว่ะอาจารย์ <laughs> โอ้เซฟได้ไงวะ อ่าได้เต็มมุมฮะ จังหวะนี้ต้องเคลียร์ไปก่อนได้สวนไหมนี่มาอืมฮาแลนด์แต่ได้ โอ้โหแล้วหลุดเลยอือหือยังมีเซฟของสเต็กกันนะ มาตัดได้ฮะ
Two added minutes has been indicated.
ออก ซ้ายเลยเนมาแลมพาร์ด ถึงไหมจังหวะนี้โอ้โหโอ้โหฟานิสออกไปเนมาได้เปิดอือหือ เปิดไม่ได้ฮะแล้วจบครึ่งแรกเลยฮะ สูสีนะ อ่าเริ่มมาต่อครึ่งหลังครับ เรานำอยู่หนึ่งศูนย์นะแต่สบายใจยังไม่ได้ฮะเขาก็มีลูกบุก หวือหวาขึ้นมาเรื่อยๆฮะ อืมตัดได้อยู่ลูกนี้ ยัดยาวเลยแล้วก็ฟานิตลอยให้ อือหือช้าไปฮะจังหวะนี้ โรดี้ยังดักได้อือคาฟูให้ได้ โอ้โหแล้วหลุดเลยจังหวะนี้ฮาแลนด์ได้แตะแล้วก็สับอือหือจังหวะนี้ ซาก้าตัดได้ซาก้า ข้างในมีฮาแลนด์ ยังฮะ ขึ้นมาใหม่เนมา เนมารอซาก้าซาก้าเติมแล้วได้กระชากแล้วก็ได้เปิดลูกนี้ก็เต็มหัวสองศูนย์นะ <laughs> ที่เด็ดฮะ ซาก้า
Attendance for this match was seventy-one thousand six hundred forty-nine.
ขึ้นใหม่ คาฟู ข้างในมี เกมลุกหลากหลายฮะคาฟูยัดในเลยหาแลนแตะหาแลนสับ โอ้โหแล้วเขาจะเปลี่ยนตัว ต้องการอยู่พอดีฮะนาทีหกสิบสองนะ ช่วงเวลานี้แบ็คอ่ากำลัง ความฟิตเริ่มน้อยฮะ ผมจะแก้เกมโดยการ เอาตัวที่มีความเร็วเข้าแรกเลยนะฮะ ก็เป็น เอาแบบตัว speed เลยอะเออ จี้ใส่แบ็คอย่างเดียวฮะเออ ลุยกันต่อครับผม
twenty-one,
มาตัด ได้
Dwight Yorke.
โรดี้
Number eighteen, Darwin Núñez.
ให้
Number twenty, Vinicius Junior
สวย เด็ดแตะได้เลยโอ้โหโอ้โหจังหวะนี้หลุดเลยขอ
Number seventeen.
อือหือสามศูนย์เลยว่าจูด เอาเรื่องจัดจาน ที่เด็ดนะแถวสอง โอ้โหแล้วหลุดเลย โอ้โหเอาไม่อยู่โอ้โหเรียบร้อยว่ะ เอาฮะโดนเหมือนกันฮะ เอามาอีกแล้ว โอ้โห ซอน โอ้ยกแบบนี้ เรียบร้อยฮะเอาแล้ว เริ่มเริ่ม เริ่มว้าวุ่นแล้วตอนนี้สองสามฮะ นำสามศูนย์มีดราม่าหรือเปล่า <laughs> ยกให้โอ้โห ไม่ถึงด้วย แล้วจะโดนสวนไหม โอ้โหมาแล้วว่ะโอลิเซ่ โอลิเซ่เปิดไหมอืมดักได้ เราจะสวนทันทีฮะ ขึ้น มาเลยเดี๋ยวไปย
Six added minutes has been indicated.
อกโอ้โห โล่งเลยฮะวินนี่วินนี่แตะอือหือสวยนะ อือหือไปแต่งเข้าขวาว่ะ เอาแล้วจะโดนสวนไหม ซาก้าไม่ทันนะออกข้างไป ยังได้ทุ่มอยู่ซาก้า เปลี่ยนแกนเลยฮะให้นูเนส เก็บไม่ได้ อืมแล้วมาแล้ว ต้องเอาให้อยู่นะ อือหือยกจังหวะนี้เรียบร้อยฮะ ปิดเกมฮะ <laughs> เก็บใช้ได้ฮะสามสองครับเกมนี้ โอ้โห มี ปัญหานิดหน่อยนะ <laughs> แต่ก็ยังทำได้ครับพอได้ลุ้นนะพอได้เสียวฮะ ก็เหมือนเดิมครับ ใครที่ชอบคลิปประมาณนี้ก็สามารถกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ
Please join me in wishing all the best for members of our fan.
ไปเจอกัน ใหม่คลิปหน้าครับ บาย